เงาน้ำมันพราย วิญญาณที่ตามไม่ยอมปล่อย เรื่องนี้เป็นเรื่องแต่งเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ตัวละคร ชื่อ บุคคล และสถานที่ ล้วนเป็นการสมมุติ ไม่มีอยู่จริง ค่ำคืนที่หมู่บ้านเล็กๆ แห่งหนึ่งในภาคอีสาน หมอกควันบางๆ ลอยเอื่อยปกคลุมท้องนา แสงจันทร์สีซีดส่องลงมาทำให้เงาของต้นไม้ใหญ่โยกไหว ราวกับกำลังเคลื่อนไหวเอง บ่าวศักดิ์หนุ่มวัยสามสิบต้นๆ รูปร่างสูงโปร่ง ผิวคล้ำแดดจากการทำไร่ เส้นผมกระเซิงเปียกเหงื่อ ดวงตาคมที่มักแฝงด้วยความเศร้า เพราะหัวใจเขาเฝ้ารัก นางมะลิ หญิงสาวบ้านใกล้กัน ผิวขาวนวลเหมือนดอกจำปี รอยยิ้มหวานจนทำให้ทุกคนที่ได้เห็นหลงไหล แต่โชคร้าย มะลิมีคู่หมั้นแล้ว ชื่อ บุญหลาย ลูกชายผู้ใหญ่บ้าน ร่ำรวย มีอำนาจ และเป็นที่เกรงขามในหมู่บ้าน สกะพยายามห้ามใจ แต่ทุกครั้งที่เห็นมะลิยืนหวีผมยาวดำขลับริมหน้าต่าง รอยยิ้มบางเฉียบของเธอ เสียงหัวเราะใสๆของเธอ มันเหมือนมีมือที่มองไม่เห็น คอยบีบหัวใจเขาให้แน่นขึ้นทุกวัน จนคืนหนึ่ง สกะเดินไปหาตาปุน หมอไสยแก่ผู้ลึกลับ บ้านของแกอยู่ริมป่าช้า ไฟตะเกียงน้ำมันกะทิเล็กๆ ส่องให้เห็นผิวหนังเหี่ยวย่น ดวงตาสีขุ่นที่เหมือนอ่านใจคนได้ทุกเส้นสาย เสียงแหบต่ำของตาปุ่นดังขึ้น เอ็งอยากได้หญิงผู้นั่นใช่บ่น้ำมันพรายคือทางเดียว แต่เมื่อใส่แล้วมันสิบ่มีวันหวนกลับ สกะกัดฟัน ดวงตาแดงก่ำ น้ำเสียงสั่นเครือ ค่อยยอม ต่อให้วิญญาณตามหลอนตลอดชีวิต ค่อยก็อยากได้มะลิมาเป็นของข่อยคนเดียว ตาปุนหัวเราะแหบแห้ง รอยยิ้มของแกเผยฟันที่เหลืออยู่เพียงไม่กี่ซี่ เสียงหัวเราะสะท้อนก้องเหมือนกบร้องในคืนฝนพรำ แกหยิบขวดเล็กๆที่ภายในเป็นน้ำข้นสีแดงคล้ำ มีกลิ่นเหม็นไหม้ของเลือดผสมกับน้ำมันมะพร้าว เส้นขนเล็กๆของสัตว์ตายติดอยู่รอบปากขวด ทาเพียงนิดเดียว ที่เส้นผมของนาง ยามกลางคืน วิญญาณพรายสิไปปลุกนางให้คิดถึงเอ็ง จนบ่มีวันลืม สกะรับขวดด้วยมือสั่น นิ้วที่เต็มไปด้วยรอยแตกจากการจับจอบเสียมกำแน่นจนเส้นเลือดปูดขึ้นมา คืนนั้นเขาแอบย่องไปใต้บ้านมะลิ ได้ยินเสียงเธอหัวเราะกับแม่ เสียงใสนั้นแทงทะลุหัวใจเขา เขาเอื้อมมือสั่นเท้า ทาน้ำมันพรายลงบนหวีที่แขวนไว้ตรงระเบียง กลิ่นคาวเลือดผสมน้ำมันไหม้คลุ้งจนเขาแทบอาเจียน เช้าวันต่อมา มะลิตื่นขึ้นมาด้วยดวงตาแดงก่ำ ร่างกายสั่นเทา รอยยิ้มที่เคยสดใส เปลี่ยนเป็นรอยยิ้มแข็งๆ เหมือนถูกบังคับให้ยิ้ม เสียงเธอเรียกชื่อสกะอย่างเลือนลาง สกะ สกะ แม่ของมะลิขนลุกซู่ เส้นผมเธอยกตั้งขณะที่เธอมองลูกสาวหวีผมซ้ำๆ ทั้งที่ผมร่วงหล่นเต็มพื้น รอยเล็บของมะลิเริ่มขูดลงตามผิวตัวเองเป็นรอยยาว เลือดซึมออกมากลิ่นคาวคลุ้งไปทั่วบ้าน ชาวบ้านเริ่มซุบซิบกันเสียงเบาๆหน้าเถียงนา บ่ปกติแล้วเด้อ นางมะลิยามนี่คือมีเงาดำยืนตามอยู่ข้างๆ เออ ยามหัวค่ำเห็นนางยิ้ม แต่ดวงตาคือบ่แม่นตาของคน เสียงซุบซิบเหล่านั้นไหลไปทั่วหมู่บ้านเหมือนสายลม คืนถัดมา สกะยืนมองมะลิจากเงามืด หัวใจเขาเต้นแรง แต่แทนที่เขาจะได้รอยยิ้มหวานเหมือนเคย เขากลับเห็นมะลิหัวเราะทั้งน้ำตา รอยยิ้มบิดเบี้ยวจนเห็นฟันขาวเป็นแนวยาว เส้นผมเธอกระจายพันกันยุ่งเหยิง ปลายผมเปียกชื้น เหมือนเพิ่งถูกใครจับกดลงน้ำ เธอเดินเข้ามาใกล้ๆ เสียงกระซิบเย็นเยียบลอดออกจากริมฝีปากที่เปื้อนเลือด สกะ เจ้าทำให้ข้าบ่เป็นคนอีกต่อไปแล้ว ร่างของมะลิเริ่มบิดงอ นิ้วเรียวยาวหักพับไปทีละข้อ เส้นเอ็นตึงจนได้ยินเสียงกรอบ เสียงร้องแหลมสูงปนสะอื้นดังสะท้อนในหัวของสกะ เขากรีดร้องออกมา มือกุมหน้า หัวใจสั่นสะท้าน ขวดน้ำมันพรายแตกแกร่ง กลิ่นเหม็นคาวกระจายไปทั่วพื้นดิน ตั้งแต่นั้นมา สกะไม่เคยได้ยินเสียงหัวเราะใสๆของมะลิอีก มีแต่เสียงหัวเราะหลอนๆตามหลังเขาในทุกคืน ความมืดมิดไม่เคยเงียบ มีเงาผมหญิงสาวโอบรัดเขาไว้ตลอดกาล สกะได้ในสิ่งที่เขาปรารถนา แต่สิ่งที่ได้มานั้นไม่ใช่ความรัก หากแต่เป็นพันธนาการแห่งวิญญาณ ที่จะตามหลอนเขาไปตลอดชีวิต